นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องเลิกกับแฟนมาแต่ยังโหยหาอยู่จะมีวิธีไหนบ้างที่จะออกจากตรงนี้ได้มีคนมาปรึกษาว่าเลิกกับแฟนคนแรกของชีวิตเดินออกมาทั้งที่ยังรักมากมายยังโหยหาและคิดถึงส่อง Facebook ตลอดทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียมากนักความรู้สึกตอนนี้คือคิดไม่ออกเลยว่าจะมีใครที่กอดเราได้เต็มที่ไหมหรือรักสุดหัวใจเป็นความรู้สึกปกติไหมที่จะรู้สึกแบบนี้และจะออกตรงจุดนี้ยังไงดีวงเล็บเลิกมาได้ประมาณเดือนครึ่งจากกันด้วยดีเห็นอยู่ว่าเขาก็ยังรักเราแต่เราไปด้วยกันไม่ได้เมื่อมีพบก็ต้องมีจากเมื่อมีรักก็ต้องมีเลิกผมเชื่อว่านี่เป็นของคู่โลกที่เราทุกคนต้องประสบพบเจอไม่มากก็น้อยเราก็ต้องประสบพบเจอกันสักครั้งหนึ่งในชีวิตนั่นคือการที่เรารักใครสักคนหนึ่งแล้วเราก็เลิกรักกันไปแต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันสำคัญที่สุดมันไม่ใช่การเลิกราแต่มันเป็นการที่เราได้อะไรจากการที่เราคบหาคนคนนี้หรือเปล่าทุกครั้งที่ผมพยายามจะเก็บเกี่ยวข้อมูลมากที่สุดนั่นก็หมายความว่าผมพยายามจะเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวให้มากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นนิสัยของคนคนหนึ่งที่เราอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นความทรงจำร่วมกันที่เราได้ประสบพบเจอสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่ามันเป็นประสบการณ์ที่มีค่าอย่างยิ่งแต่แล้ววันหนึ่งความทรงจำก็ได้จางหายไปก็เพียงเพราะว่าคนคนหนึ่งเขาไม่ได้อยู่ในชีวิตของเราแล้วแต่หน้าที่เราก็คือเราต้องใช้ความทรงจำเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดเพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องเป็นผู้ที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่เราได้กระทำทั้งหมดทั้งสิ้นวันหนึ่งมันก็จะเป็นเพียงแค่ประสบการณ์ที่เราได้ผ่านพบถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสิ่งต่างๆนานาไปได้เพราะมันยากสำหรับเรามากๆในวันนี้แต่แล้วผมก็ยังเชื่อเสมอว่าเราทุกคนสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหานี้ได้อย่างแน่นอนถ้าเราตั้งใจจริงที่จะมองเห็นว่านี่คือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการจากลาเป็นเรื่องธรรมดาของโลกใบนี้จงแยกแยะระหว่างความเป็นธรรมดากับความไม่ธรรมดาเราจะได้มองโลกด้วยท่าทีเปิดกว้างผมเชื่อว่าสิ่งที่เราอยู่บนโลกใบนี้เราก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ทั้งหมด 100% ว่าเราเปิดใจรับมัน 100% หรือเปล่าแต่แล้วกับการที่เราเปิดใจรับบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตมันก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นจะอยู่กับเราตลอดไป มันไม่ได้เป็นเพียงแค่คนอย่างเดียวที่จะไม่ได้อยู่กับเราทั้งชีวิตสัตว์และสิ่งของก็ไม่ได้อยู่กับเราทั้งชีวิตเช่นเดียวกันความเป็นธรรมดาของโลกใบนี้ก็คือไม่มีอะไรคงทนถาวรเราอยู่บนโลกที่เต็มไปด้วยความไม่เที่ยงไม่แน่นอนแล้วก็ไม่คงที่เรานั้นจำเป็นจะต้องเรียนรู้และเข้าใจตระหนักรู้ให้มากที่สุดว่าถึงแม้เราจะรักใครสักแค่ไหนแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเข้ากับเขาได้ 100% มันต้องมีสิ่งที่เข้ากันไม่ได้มันจะต้องมีสิ่งที่วันนี้เราต้องเรียนรู้ประสบการณ์ให้มากที่สุดแล้วหนึ่งเราจะค้นพบว่าเราสามารถที่จะนำสิ่งสิ่งหนึ่งในชีวิตมาปรับใช้กับชีวิตของเราได้อย่างลงตัวนั่นจึงเรียกว่าประสบการณ์ที่ดี มันมีทั้งเลิกด้วยดีและเลิกด้วยความไม่ดี ไม่ว่าจะเลิกแบบไหนทุกสิ่งล้วนเป็นความทรงจำไปยังอนาคตทั้งหมดทั้งสิ้น เราแค่เรียนรู้วันนี้เราไปกันไม่ได้ แล้ววันหนึ่งอนาคตก็จะบอกกับเราว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุด ปัจจุบันนี้กำลังกำหนดอนาคต และปัจจุบันนี้ก็กำลังบอกว่าเราควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มากเข้าไว้ เพราะว่าวันนี้เราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองวันหนึ่งเราก็จะไม่สามารถรับรู้ว่าวันนี้เราควรต้องทำอะไรมากที่สุด ลองแค่เรียนรู้ว่าวันนี้เราไปกันไม่ได้แค่นั้นพอ ถ้ารู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้วันหนึ่งเราก็จะยอมเสียราบกับความเป็นจริง เรียนรู้จะปรับตัวเปลี่ยนแปลงนี่คือหลักของชีวิตหรือเปล่า วันนี้เราเพิ่งเลิกกับแฟน แน่นอนผลกระทบที่มันยังหนักหน่วงย่อมปรากฏเด่นชัดมากยิ่งขึ้น การกล้าเปิดใจกับคนใหม่อาจจะน้อยลงมาก แต่ขอให้ลองคุยกับตัวเองจริงจังดู ถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งเราคุยกับตัวเองจริงจังมากขึ้น เราก็จะค้นพบว่าตัวเราก็มีความต้องการเช่นเดียวคนอื่น เรากับแฟนเราก็มีเจตจำนงในชีวิตที่แตกต่างกัน ผิดแผกจากกัน แต่เราก็โคจรมาเจอกัน วันนี้เราเรียนรู้มากขึ้นว่าเราเข้ากันไม่ได้ ให้เราก็ไปกันไม่ได้เท่านั้นเอง วันหนึ่งความทรงจำเหล่านี้จะมีประโยชน์ อย่างที่ผมบอกกันเน้นย้ำเสมอ เพียงแต่วันนี้เราต้องอย่าเสียใจกับสิ่งที่มันผ่านมาด้วยดี แน่นอนชีวิตมันก็มีทั้งดีและไม่ดีคละเคล้ากันไป แต่แล้วอะไรคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด ก็คือประสบการณ์หรือเปล่า ประสบการณ์ที่เราเคยรักคนคนหนึ่ง แน่นอนว่าวันนี้เราอาจจะจมปลักอยู่กับอดีต เราเข้าโซเชียลมีเดียทั้งๆที่รู้ว่าเขาก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ นั่นคืออารมณ์อะไรอาวรณ์ในช่วงแรกๆเท่านั้นเอง พอผ่านในช่วงนี้ไปเราก็จะเรียนรู้ว่าไม่มีอะไรที่จะดึงรั้งเราไว้ได้หรอก การลืมเลือน การที่เราค่อยๆจางหายไปในอดีตเนี่ย มันก็ค่อยลบเลือนไป ปัจจุบันจะเข้ามาแทนที่ ลองเปิดใจเจอคนใหม่ๆดู สิ่งเหล่านี้มันก็ช่วยให้เรา move on ได้เร็วมากยิ่งขึ้น คนที่ดีหายาก แต่คนที่เรารักหายากมากกว่า เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีต้องประกอบไปด้วยคนสองคนเสมอ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่รัก ทุกอย่างก็จะไม่เรียกความสัมพันธ์ที่ดี วันนี้เป็นวันที่เราต้องเริ่มต้นปรับเปลี่ยน mindset สักนิดหนึ่งว่าเราตามหาคนดีเราชอบคนดี แต่เรารักคนที่เรารักด้วยมากกว่า ทีนี้ความเป็นจริงของชีวิตความสัมพันธ์ เราไม่ได้หาคนดีเพื่อเราจะมาบอกว่าโอเคเรารักคนคนนี้นะเพราะเขาเป็นคนดี แต่จริงๆแล้วเกิดสมมติเรารักคนคนหนึ่งเนี่ยเหตุผลมันไม่ค่อยมีหรอก มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะสวย อาจจะนิสัยดี อาจจะร่ำรวย หรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่ที่เราถูกสเปคเขา แต่แล้วความเป็นจริงนี้มันก็แปรผันไปตามประสบการณ์ที่เราเจออีกเช่นเดียวกัน หน้าที่เราก็คือเรียนรู้และเข้าใจว่าวันนี้เปลี่ยนไปแล้วก็แค่เปลี่ยนไปเท่านั้นเอง สุดท้ายนี้ทั้งนี้ไม่มีสูตรสำเร็จในการออกจากความรู้สึกแย่ๆทางแก้ที่ง่ายที่สุดคือค้นหาตัวเองก็ต้องการอะไรในชีวิต หาที่พึ่งพิง เช่น เพื่อนและครอบครัวหรือหากิจกรรมจรรโลงใจทำในตอนนี้ไปก่อน ไม่ว่ากิจกรรมอะไรจะเกิดขึ้น หน้าที่เราก็คือค่อยๆรักตัวเองมากขึ้น โอบกอดตัวเองให้ชัดมากขึ้น วันนี้เราอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าเมฆหมอกมันบังอยู่ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ เราเรียนรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้เราก็จะเข้าใจว่าวันหนึ่งเราก็อาจจะเจอคนที่ดีและคนที่ใช่มากยิ่งขึ้น การที่เราไปกันไม่ได้ไม่ใช่ความผิดของใครเลย มันเป็นเพียงแค่ว่าเราแค่ไปกับเขาไม่ได้เท่านั้นเอง ไม่ว่าเขาจะตัดสินหรือเราตัดสิน ต่างคนต่างต้องยอมรับผลซึ่งกันและกัน วันนี้เราแค่ยอมรับมันในสิ่งที่มันควรจะเป็น แล้ววันหนึ่งคุณก็จะเป็นคนที่เขาเป็นการตัดสินใจของตัวเองและผู้อื่น ในความสัมพันธ์ที่ดีคุณจะต้องประกอบไปด้วยคนสองคนเสมอ จงคุยกันปรับความเข้าใจกัน มีอะไรไม่ตรงใจไม่เป็นไร ค่อยๆแก้กันไป ถ้าเขาไม่อยากอยู่แก้ ไม่เป็นไรเรายอมรับผลในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วเราก็เดินหน้าต่อไปด้วยความแข็งแกร่ง วันหนึ่งผมยังเชื่อเสมอว่าวันหนึ่งคุณจะสามารถรักตัวเองได้อย่างแท้จริง แล้วก็จะมีคนรักคุณอย่างสิ่งที่คุณเป็น ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ